วันนี้นะครับวันพฤหัสที่หนึ่งนะครับกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับที่เรามาทบทวนกันนะครับ ตำแหน่งทางฮวงจุ้ยที่มองง่ายที่สุดมีสองตำแหน่งนะครับสองตำแหน่งสองตำแหน่งที่ว่านี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่เรียกว่า ตำแหน่งเงินทองกับตำแหน่งอำนาจนะครับมีสองตำแหน่งเองนะครับง่ายๆเลยนะครับซึ่งตำแหน่งเงินทองและตำแหน่งอำนาจเนี่ยให้สังเกตง่ายๆสวัสดีครับคุณชุติพันธ์ ตำแหน่งเงินทองและตำแหน่งอำนาจนะครับสังเกตง่ายๆ ฟังช้าๆนะครับฟังช้าๆลำดับแรกคือเมื่อเราเดินเข้าบ้านหรือเดินเข้าห้องนะครับเดินเข้าประตูห้องนะครับ ยืนที่ประตูนะจินตนาการช้าๆนะครับยืนที่ประตูแล้วมองเข้าไปเรายืนที่ประตูกำลังมองเข้าห้องหรือยืนที่ประตูตัวบ้านกำลังจะมองเข้าบ้าน มุมในซ้ายสุด นะครับมุมในซ้ายสุดเราเรียกว่าตำแหน่งเงินทอง สวัสดีมุมในซ้ายสุดเราเรียกว่าเรียกว่าตำแหน่งเงินทองนะครับและมุมในขวาสุดเราเรียกว่าตำแหน่งอำนาจหรือตำแหน่งความรัก ทั้งสองมุมนี้นะครับเป็นมุมสากลเป็นมุมพื้นฐานนะครับที่สามารถที่จะกระตุ้นและก็ดูแลได้นะครับโดยไม่ต้องคำนึงถึงทิศทางจริงนะครับ ถามว่าสองทิศนี้มีไว้เพื่ออะไรสองทิศนี้มีไว้เพื่อสำรวจตรวจตาว่า ชีวิตรักเราจะเป็นที่เรามาทบทวนกันนะครับ ตำแหน่งทางฮวงจุ้ยที่มองง่ายที่สุดมีสองตำแหน่งนะครับสองตำแหน่งสองตำแหน่งที่ว่านี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่เรียกว่า ตำแหน่งเงินทองกับตำแหน่งอำนาจนะครับมีสองตำแหน่งเองนะครับง่ายๆเลยนะครับซึ่งตำแหน่งเงินทองและตำแหน่งอำนาจเนี่ยให้สังเกตง่ายๆสวัสดีครับคุณชุติพันธ์ ตำแหน่งเงินทองและตำแหน่งอำนาจนะครับสังเกตง่ายๆ ฟังช้าๆนะครับฟังช้าๆลำดับแรกคือเมื่อเราเดินเข้าบ้านหรือเดินเข้าห้องนะครับเดินเข้าประตูห้องนะครับ ยืนที่ประตูนะจินตนาการช้าๆนะครับยืนที่ประตูแล้วมองเข้าไปเรายืนที่ประตูกำลังมองเข้าห้องหรือยืนที่ประตูตัวบ้านกำลังจะมองเข้าบ้าน มุมในซ้ายสุด นะครับมุมในซ้ายสุดเราเรียกว่าตำแหน่งเงินทอง สวัสดีมุมในซ้ายสุดเราเรียกว่าเรียกว่าตำแหน่งเงินทองนะครับและมุมในขวาสุดเราเรียกว่าตำแหน่งอำนาจหรือตำแหน่งความรัก ทั้งสองมุมนี้นะครับเป็นมุมสากลเป็นมุมพื้นฐานนะครับที่สามารถที่จะกระตุ้นและก็ดูแลได้นะครับโดยไม่ต้องคำนึงถึงทิศทางจริงนะครับ ถามว่าสองทิศนี้มีไว้เพื่ออะไรสองทิศนี้มีไว้เพื่อสำรวจตรวจตาว่า ชีวิตรักเราจะเป็นยังไงนะครับเงินทองเราจะเป็นยังไงนะครับก็ดูง่ายๆนะครับถ้าเราเปิดประตูบ้านเข้าไปปุ๊บหรือเปิดประตูห้องเข้าไปปุ๊บมุมในซ้ายสุดเรารกไหม สะอาดไหม มีของสกปรกวางไว้ไหม ถ้ามุมในซ้ายสุดเราสะอาดดี ไม่มีของสกปรก มีแต่ของสวยงาม มีของนัยยะที่วางแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง ก็แสดงว่ามันจะเป็นนัยยะดึงดูดพลังเงินทองเข้ามาในบ้าน โดยเฉพาะเข้ามาที่มุมนั้นๆนะครับ อย่างเคล็ดในแฟนคลับศาสตร์เสริมชีวิตที่ผมให้ไป ก็สามารถเคล็ดกระตุ้นการเงินนั้นสามารถใช้ในมุมนี้ได้นะครับ ส่วนมุมความรักหรือมุมอำนาจคือเดินเข้าไปปุ๊บมุมในขวาสุด มุมนี้ใช้สะท้อนอะไรครับ สะท้อนชีวิตรัก สะท้อนชีวิตคู่ สะท้อนเรื่องเรากับแฟนเรา สะท้อนเรื่องความรักเรากับคนรักของเรา สะท้อนเรื่องครอบครัวของเรา สะท้อนได้หมดเลยนะครับ ถามว่าสะท้อนยังไง ถ้ามุมนั้นเป็นส้วม ความรักก็ต้องดูแลกันเยอะหน่อย ถ้ามุมนั้นเป็นกองขยะความรักมันก็วุ่นวายนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนั้นต้องเป็นตำแหน่งที่สะอาดสวยงาม และเป็นตำแหน่งที่มีสิ่งของที่แสดงถึงนัยยะที่บ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ เช่นอาจจะมีรูปถ่ายรูปคู่กันมาวางไว้นะครับ ในกรอบรูปสวยๆ หรือมีตุ๊กตาเซรามิกสวยๆ ที่เป็นตุ๊กตาเซรามิกคู่กันก็ได้ด้วยนะครับ สองตำแหน่งนี้จำให้ดีนะครับ เป็นตำแหน่งพื้นฐานตามหลักฮวงจุ้ยง่ายๆนะครับ ที่ท่านสามารถทำเองนะได้ด้วยตัวเองนะครับ กระตุ้นเองดูแลเองนะครับทำความสะอาดเองได้หมดเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ สองตำแหน่งนี้ท่านใดที่ติดตามนะครับในเคล็ดเกี่ยวกับแฟนคลับศาสตร์เสริมชีวิตเนี่ยผมจะให้เคล็ดสำคัญสำคัญอยู่ในนั้นเยอะมากเลยนะครับ ก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ ลองไปติดตามกันดูนะครับ ติดตามดูว่า เอ่อเขาเรียกว่ามีเคล็ดอะไรบ้าง ส่วนรูปภาพทางเคล็ดนั้นเนี่ยผมก็ได้นำ เอ่อประกอบไปใน เอ่อใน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  Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าท่านเนี่ยจะหาเคล็ดที่ดีๆเหล่านั้นเนี่ยมาใช้นะครับ เพื่อกระตุ้นเสริมพลังมงคลในชีวิตของตัวเองได้นะครับ